เอาละทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ไป modify มือถือของพี่ใหม่แล้วนะ ตอนนี้มันก็สามารถเล่นได้ลื่นขึ้น แต่ว่าภาพในเกมรู้สึกว่ามันจะกากลงมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเซิร์ฟกันเลยครับ เกมนี้เริ่มมีเสียงแล้วครับในคลิปผมนะแต่มันก็ยังกระตุกอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะอดทนเล่นไปเรื่อยๆเอากูตายอะไรเนี่ย <laughs> FC มาทำอะไรกับผมหรือเปล่านะฮะ อะไรกัน โอเคฮะ ตอนนี้ก็ไมค์พี่ก็ได้เฮ้ยอ๋อเสือ โอเค เรามีตัวเฝ้าบ้านอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ นี่ ตอนนี้คลิปเกมของเราก็ได้มีเสียงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนจะได้ดูกันแบบไม่เบื่อกันนะครับ เดี๋ยว พี่ขอขึ้นกีก้าพี่ก่อน โอเค เดี๋ยวพี่จะไปลองกับมือถือของพี่ใหม่นะครับ ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมทุกคน ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเดินของกีก้าวะ ปกติมันจะเดินหนักๆเนี่ย นี่พี่ปรับอย่างนี้ครับ ไปปรับตามก็ได้ครับ มือถือพี่มันไม่แรงครับ โอ้โห ต้องได้ปรับภาพกากอย่างนี้ครับ เอ้า แล้วไม่ได้ยินเสียง เฮ้ย อะไรกัน ไม่ได้ยินเสียงไอ้นี่โจมตีเลยทุกคน แต่พี่ขอไอ้นี่ใหม่แป๊บ ปรับใหม่แป๊บ โอเค ตอนนี้พี่ก็ไม่ได้เปิดพัดลมอยู่นะครับ แต่ว่า <laughs> ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงของกีก้าตอนเดินเลยวะ ปกติมันจะได้ยินนี่ ติดบั๊กเปล่า นะ นี่เป็นไง โอ้ได้ยินเสียงแล้วครับ โอเคได้ยินแล้ว โอเคได้ยินแล้วครับผม เมื่อกี้มันบั๊กมันโหลดไม่ทันครับ อุ้ยนี่ยังมีอาการกระตุกอยู่นะครับ ถึงจะปรับแต่งแค่ไหนมือถือเราก็รับได้แค่นี้นะครับ โอเค พี่แค่จะทำให้มันเล่นได้แค่นั้นเองนะครับ ไม่ถึงกับลื่นมากแบบ ไม่ต้องซื้อมือถือใหม่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับ มือถือเรามันรับได้แค่นี้นะครับ นี่ โอ้โห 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 โอ้โหแหลกเลยครับ โอเค เป็นไง พอเล่นได้ครับทุกคน ตัวอะไรข้างหลังกูวะ นี่ไง อะไรเสียง level up เสียง level up อย่างนี้ เราต้อง up damage โอเค ว้าไอกีก้าของเรานะครับ อ๋อผมมีคบเพลิงอยู่นี่หว่า โอเค เดี๋ยวถือคบเพลิงไว้เลยนะครับผม อะไรนุกมันจะมาจิก โอเค lag แค่นี้ยังเล่นได้อยู่นะครับ โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากครับ โอเค เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาจับสัตว์นะครับ จะมาปรับแต่งมือถือซะหน่อยครับ เพราะว่าในคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันแหลกมากเลย เฮ้ย เดี๋ยวพวกจับสัตว์อะไรนี้เราค่อยเอาไว้ part หน้าแล้วกันดีไหม หรือว่าพี่จะไปจับอาเจนดีวันนี้ โอ้โหกีก้าของเราครับ เนี่ยภาพมันก็จะแตกครับแต่ว่าแลกมาด้วยความลื่นนะครับ โอเคความลื่นไหลอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถเปิดเสียงได้ด้วยเดี๋ยวพี่จะปิดเสียงให้ดูครับว่ามันจะลื่นแค่ไหนครับ ตอนนี้ปิดเสียงแล้ว นี่ลื่นมากเป็นไงไม่มีอาการกระตุกเลย นี่ โอ้โหนี่เป็นไงเป็นไง นี่ถ้าเราปรับโลด้วยนี่มันจะลื่นมากเลยนะเนี่ยนะโอเคเดี๋ยวจะปรับโลให้ดูนะครับ ปรับโลแล้วก็ไอ้นี่ด้วยโอ้โห นี่ไม่แหลกเลย เป็นไงล่ะ โอ้โหเป็นไงเป็นไง แต่ก็ยังมีกระตุกดู <laughs> โอ้โหอะไรวะนี่เล่นได้เลยนะครับ ลื่นเลยครับแต่มันจะเงียบเหงาเกินไปไหมวะโอเคเดี๋ยวพี่จะไปปรับ epic เป็นเดิมนะครับแล้วก็ เสียงนี่เอาเป็นสุดๆไปเลยครับ น้องๆจะได้มีอรรถรสในการดูนะครับ เสียดายนะครับตอนนี้เป็นช่วงในช่วงมืดพอดีนะครับเดี๋ยวรอมันเช้าก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับ โอ้โหดูเสียงเดินครับโอ้โหเป็นไง น้องๆอาจจะ คลิปนี้มาแปลกครับคลิปนี้ อาจช้าหน่อยครับน่าจะลงตอนไหนวะ ตอนค่ำๆนะครับคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับวันนี้ก็มาลองไมค์พอดีเลย โอเค นี่เป็นไงโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย มันต้องเดินแบบย่องๆเอานะครับกีก้าไม่ต้องเดินเร็วนะครับเดี๋ยว stamina หมดนะครับนี่เดินแบบนี้ กดแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อยนะครับ โอ้ยมองไม่เห็นเลยใช่ไหมทุกคน เมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ย ไฟหายเลยเปิด map ทีไฟหายเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาลงอยู่ในบ้านเราดีกว่าครับ ตอนนี้ที่ปั่นไฟพี่มันพังครับตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ โอ้โหไม่รู้มันพังได้ยังไงนะครับไอ้พวกนี้มันเฝ้าบ้านยังไงเนี่ยเฮ้ยให้เครื่องปั่นไฟพี่พังเนี่ยฮะ เฝ้าบ้านยังไงกันเนี่ยโถ ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปจับมาสัก10ตัวแล้วกีก้าเนี่ยปะโถเอ้ย <laughs> เราจะทำอะไรกันดีครับวันนี้ แป๊บหนึ่งนะ ผมมีเนื้ออยู่นี่หว่ามีเนื้อเยอะเลย ของกินครับ นี่ใส่หมวกด้วยนี่มันจะได้สว่างสว่าง เนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มจะเช้าแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้พี่ยังไม่มีนกแบบตัวแบกนะครับแบบว่าอาเจนครับอาเจนตัวนั้นที่พี่จับก็ให้ FC ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะได้ไปจับกันใหม่นะ สำหรับ part เนี่ย นี่ ยาคูณ10มาเลยนะครับ แค่นี้น่าจะพอนะครับ เราจะวิ่งขึ้นภูเขากันนะครับ ไม่วิ่งดิน่าจะขี่นกไปดีกว่านะ ขี่ไอ้พาราดอนเรานะครับไวมาก เอาเก็บไข่มากินด้วยอ้าวกูจะขึ้นไปทำไม นี่ นกผมอยู่ไหนเนี่ยดูว่าตายไปแล้ว พวกนี้เฝ้าบ้านไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องโถ่เอ้ย เหมือนผมจะมองไม่เห็นนะครับตอนเนี้ยนกผมมันอยู่ไหนครับ เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันตายแล้วหรือยัง นกโอ้โหอันนี้สัตว์แอดมินที่จับมาแน่เลยครับผมเข้าเผ่ากับแอดมินนะครับ โอ้โหอาเจนทวิตเยอะเลย เขาน่าจะจับมาผสมพันธุ์อะไรงี้ครับ โอ้โดโด โอเคนกผมตอนนี้น่าจะตายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปจับนกกันใหม่นะครับ ทุกคน ต้องอดทนไปกับผมนะครับ <laughs> ภาพมันไม่ชัดนะครับเอา smithy กูก็พังเลยเนี่ยใช่ไหม เฮ้ย smithy กูก็พังเนี่ยอะไรกัน กูต้องทำอานใหม่ใช่ไหม ฮะ ต้องทำอานใหม่ใช่ไหมเนี่ย smithy เดี๋ยวผมขอ craft smithy มาก่อนนะครับมันตรงไหนวะเนี่ย โต๊ะ smithy นะครับสำคัญมากในเกมนี้ นี่ smithy ครับ ต้องการไม้30หนัง20เหล็ก5แล้วก็หิน50นะครับเรามีไหมเนี่ย เหล็ก5เหล็ก5อันเอามา90อันเลยแล้วกันโอเค แล้วก็ไม้ เอามา100ไม่ถึง150นะครับ หนัง20นะครับหนัง20แล้วก็มา100เลย <laughs> หินนะครับหิน50แล้วก็มา100 200เฮ้ย100เลยครับผม ตัวอะไร อ้าวไอ้เหี้ยแมลงปอ มาจากไหนเนี่ยจัดการมันดิลูก โอเค แค่นี้เราก็ได้โต๊ะ smithy มาแล้วครับโอ้ ง่ายๆเลยครับเกมไวครับเกมไว เราจะวางไว้ไหนดีตรงนี้เลยกันวางไว้ที่ใหม่ๆบ้างครับ saddle อาเจนทวิตนะครับเดี๋ยวเราจะไปจับอาเจนกันแล้วกัน จับอาเจนเอาใหม่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวอาเจนมันสามารถ craft ได้ในตัวเราเลยนี่หว่า ขอดูก่อนนะ อ๋อใช่เลยเนี่ยอาเจนคริสตินมา แล้วก็อะไรอีก ไฟเบอร์ครับ แล้วก็ไอ้นี้ด้วยโอเคมีหนังมาแล้ว ครบแล้วเราก็ craft มาเลยครับแล้วก็วิ่งไปเลยครับ วันนี้เกมไวหน่อยนะครับ มาลองมือถือกับไมค์ครับวันนี้ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่าตอนเนี้ย พี่ไม่ได้ลองเลยนะพี่ทำเสร็จแล้วก็พี่มาอัดให้น้องๆดูเลยนะครับ ไม่รู้มันจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่าตอนเนี้ย โอเค เหมือนหล่อครับโล มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอาเจนเนี่ยพี่จะขึ้นไปได้ไหมเนี่ยฮะ ตรงภูเขาครับ น่าจะได้ไปโซน PVP ไหมเนี่ยโซน PVP มัน อันตรายครับอาจจะมีพวกคนที่แบบชอบมาแกล้งเราบ่อยๆนะครับ อาจจะมีคนดักเราอยู่ก็ได้ครับระวังกันด้วย โอ้ยโอ้ย เนี่ยขนาดนี้ยังแหลกเลยนะครับ แต่ก็พอมีเสียงแล้วก็ทำให้มันคลิปมันสนุกได้นะครับ โอ้ยเหนื่อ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 ยผมเอาอาหารมาบ้างไหมเนี่ย อ๋อเอามาอยู่ครับไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พออยู่ได้ครับ เดี๋ยวเราขี่อาเจนเราได้อาเจนแล้วก็ขี่กลับไปเลยนะครับ ตอนนี้ภาพแตกมากเลยนะครับมือถือกากต้องปรับอย่างนี้ครับถึงจะเล่นได้ เดี๋ยวน้องๆเอาไปปรับตามพี่ได้เลยนะครับแบบต้นสคริปต์นะครับปรับตามพี่เลยเอาเสือเสือ ไอเสือว่าไงเสือ ต้องประจันหน้าแล้ววะ มาดิ มาดิมาไหม โอ้เสียงแอคเคโล เฮ้ยผมไม่เคยได้ยินเสียงตัวละครเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วนะเนี่ยนะ มือถือมันกากครับผม ขอใส่ชุดก่อนนะครับมันหนาวครับ ยังไม่ให้หนาวอีกโอ้โหไหนว่าชุดดีไหนว่าชุดดีอ๋อผมเจอเจนแล้วครับตอนนี้ อ๋อคลิปตอนนี้เริ่มยาวไป10 นาทีแล้วครับ หวังว่าทุกคนจะดูไม่เบื่อกันนะครับเฮ้ยตัวอะไร โอ้เสียงไอ้นี่ เอฟเฟกต์เสียงมันสุดยอดเลยนะครับ ตัวผู้นะครับ ยิงเลย ดูอ้าวตายไปเลยโอ้โหทนทาน damage ไม่ไหว โอ้พี่ขอโทษพี่ขอโทษเดี๋ยวเอาตัวใหม่กัน วิ่งมาตอนนี้ เสียงอาจจะ delay หรือเปล่านะครับไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปดูในคลิปตัวเองแล้วล่ะว่ามันเป็นยังไงครับ กินเนื้อไปเลยเดี๋ยวมันเน่าเสีย ของเสียของ แถวไหนดีเนี่ยลงน้ำไปเลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปหาฝั่งนู้นกันนะครับ อุ้ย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  เอาเสือเอา โอ้โหเสียงดีเลยจัดเลย ขนาดนี้มือถือผมยังรับไม่ไหวครับ ไม่ไหวไม่ไหวเสืออีกตัว เสือเยอะจังเลยว่าแถวเนี้ย โอ้แม่งกระโดดใส่ผมเลยครับเจนสีดำนะครับ ไม่รู้เวลอะไรผมจะยิงไปเลยแล้วกันนะครับ มี raptor ด้วยครับ โดน raptor ครับ raptor น่าจะหนีไปนะครับ โอ้ยโอ้ยไอ้นุกนี่ไอ้นุกนี่มันไล่จิกไอ้นี่มันไล่จิกอาเจน อาเจนเวลเยอะด้วยนะครับเนี่ยนะดูจากเลือด 4,000 นะครับ เอ้ยตอนนี้เสียงเร้าใจจริงๆผมจะไปที่โล่งๆตรงไหนเนี่ย อ๋ออาเจนมาตรงนี้แล้ว อุ้ยอาเจนตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้นี่หว่า ตัวนั้นไปไหนแล้วนู่นตัวนั้นไปนู่นแล้วครับ ตัวเหี้ยอะไรข้างหลังกูเนี่ย raptor โหบวกกันมันครับ บวกกันมันกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูตัวสีแดงนั่นดีกว่าครับตัวสีดำนั่นมันไปข้างบนแล้วครับมันบวกกันตัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมขอจัดการไอ้ raptor ก่อนโอเค มา เราจะมาใส่กันอีกครั้งครับสักยกสักยก จอดดิ เอ้ยไม่โดน โอ้ผมยิงไม่แม่นเลยโอ้โห อะไรวะ มาใส่กับกูเนี่ย ผมจะดีเลยทำไม ลูกสุนเราเยอะอยู่นะครับถ้าไม่พอเราก็น่าจะได้กลับบ้านไปเอาใหม่นะครับ เลือดเยอะนะมึงเนี่ย โอเคสลบเวล35ครับ135เหมือนเห็นแวบๆ ขอเล็งขอเล็งดีๆขอเล็งดีๆปิ้ว ไม่โดนครับโอ้โหความแม่นของผมอยู่ไหนกัน แม่ งั้นเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวนะ ในใจผมก็อยากได้ไอ้ตัวสีดำนี่มากเลยอ่ะใช่ไหมไอ้ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย หรือตัวไหนวะ เอาไอ้ตัวนี้ก็เวลเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ200เวลเท่าตัวที่เราจับมาตอนนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ธนูเอานะครับ เหมือนเขาจะสรุปแล้ว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวก็มาดิครับ อ้าวเหมือนจะหนีอ้าวเอาตายไปเลยโอ้โห ทำไมไม่ทนกันเลยวะพวกนี้โถ่เอ้ย ไอตัวสีดำของเราเมื่อกี้หรือเปล่าครับตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อน ไม่น่าจะไม่ใช่นะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะใส่ยาคูณ10แล้วก็เนื้อน่องไปเลยนะครับ โอเคโอ้โหพอมีเสียงแล้วน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวตัวนั้นมันสีดำนี่หว่า โอ้เวล30กระจอก ตัวนี้แหละครับ ไม่รอช้าครับ นี่เคมแบบรวดเร็วครับโอ้โหเป็นไง รอเขาตื่นนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะครับ คลิปนี้เรามาลองไมค์นะครับผมโอ้โห สุดยอดไปเลยนะมาแปลกครับวันนี้ แม่รอเขาเคลมก่อนนะครับ คลิปตอนนี้เป็น15นาทีแล้วครับโอ้โหน่าจะดูกันยาวๆนะครับน้องๆโซนนี้ก็โซนอันตรายพอตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอดูไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยตัดคลิปเลยแล้วกันเจนตัวนี้ โอเคครับ33ครับน่าจะตื่นไวนะครับ เดี๋ยวพี่ขอตัดไปก่อนนะครับ ตัดไปตอนมันตื่นเลยเดี๋ยวเราเอากลับบ้านกันโอเคครับตอนนี้อาเจนของเราก็ได้ตื่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะใส่อานแล้วก็กลับบ้านกันเลยนะครับ นี่ใส่เนื้อไปเลย โอเคขี่เลย นี่โอ้โหเป็นไงล่ะ เฮ้ยขี่กลับบ้านเลยนะครับ เหมือนผมจะได้ยินแค่เสียงลมนะครับจะไม่ได้ยินเสียงเกมครับเหมือนมันบั๊กอะไรสักอย่างครับ เดี๋ยวพี่ขอไปแก้ไขอะไรเพิ่มเติมหน่อยนะครับเผื่อมันจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็แก้ปัญหาเรื่องการแหลกหน่อยได้นิดนึงครับ เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน โอ้ยอยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยที่วิ่งมายังไวกว่าเลยนะครับ กลับบ้านกันครับกลับบ้านกัน แม่ โอ้ยยังแหลกอยู่ได้เนี่ยนะ แต่ก็พอเล่นได้นะครับ นี่ลื่นๆอยู่นะครับ เหมือนปรับแบบนี้โทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับดีว่ะ ผมน่าจะได้ปรับอย่างนี้เล่นตลอดนะครับ อาจจะภาพแตกเป็นพิกเซลเลยครับแต่ต้องอดทนหน่อยครับ เดี๋ยวมีตังค่อยซื้อมือถือใหม่ครับ เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว <laughs> นี่เป็นไง โอ้โหเสียงมาแล้วก็หายไป โคตรบั๊กเลยเฮ้ยงงจริงๆนี่ครับเกม ARK มือถือใครไม่ไหวก็ ต้องอดทนหน่อยครับ เก็บออมครับวันละน้อยกว่าจะได้มือถือใหม่ครับ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะเอ้ย เรามาปิดคลิปกันครับน้องๆเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่น่าจะพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้พี่จะได้อัดใหม่นะครับนี่อาเจนครับ เดี๋ยวพี่ขอถอดหมวกแป๊บ เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะทำไมเสียงมันเป็นแบบนั้น โอเคครับสำหรับวันนี้เป็นไงกันบ้างครับวันนี้พี่ก็มาเล่นแบบไร้สาระนิดหน่อยครับ จะมาบ่นมาระบายอะไรงี้ แบบมาตั้งค่าสักหน่อยครับเผื่อเกมมันจะได้ดีขึ้นนะครับ และสำหรับวันนี้ก็กลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบายครับ